สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ นี่ FC ไฟแสงสีนะคะ เครื่องเสียงพร้อมแล้ว ของรางวัลก็พร้อมแล้วนะคะ นี่
เพลงแดนโนโค
เวทีรำวงเย็นนี้นะคะ มีน้อย สวัสดีค่ะ มาถึงแล้วเด็กๆ อยู่ไหนกัน เร็วเร็วเร็วอ้วน ดูสีเสียบอ้าวเห็นพ่อแล้วจำได้ จำพ่อได้นะคะทุกคน จำอีพ่อนิ่มได้แล้ว ไหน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  โอ้ยลุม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  หมูเด้งหมูเด้งมาแล้วมาแล้ว มีของมาฝากด้วยลูกมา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  จำได้ไหมเนี่ย ไหนอีกตัวนั้นไปไหน อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่วาเดี๋ยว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  เดี๋ยวให้พ่อให้เดี๋ยวให้พ่อให้มีของมาฝากด้วย ใครจะกินอะไรฮะ นั่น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 
ไอ้นั่นเด้
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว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 
ก็นอนเลยวะ ฮะ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หวายเดี๋ยว
มามามา เหงาเลยนะไป
เดี๋ยวค่ะ อันนี้พ่อนิ่ม เดี๋ยวมีรางวัลเดี๋ยวมีรางวัล นั่งตรงนี้ก่อนก็ได้พ่อ นั่นแหละนั่งตรงนี่แหละโอเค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  โอเคเลยมีอะไรบ้างจะให้รางวัล หนุ่มๆน้อยๆ
นั่งลงไว้นั่งลงไว้นั่งลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอกินกับพ่อนู่น โอ้ อันนี้รองเท้าบูทเอาไว้ก่อน
ใส่ละใส่ละ
อันไงอันนั้นแหละอันนั้นแหละ
อันไหนป่า
อันนั้นแหละ คนละคำคนละคำ
นั่งลงไว้
มีลูกชิ้นมาฝาก มาให้น้องๆด้วย
มาน้องมารับน้อง
น้องๆด้วยคนละก้อนคนละก้อนคนละคำ
นั่งลง โอ้โห
เร็วมาก ไปเร็วๆเร็วๆไปเร็วสีแสบเร็วๆเร็วๆเร็วๆไปกินไปกินกับพ่อแล้วไปกินกับพ่อแล้วลูกไป แบ่งกันแบ่งกัน
โอ้โหไอ้เด้งหมด นั่งลงนั่งลง
มันจะทันพี่เด้งบ่นี่ หมูเด้งรัดเอาหมดละ ไปแล้วตัวนั้น เดี๋ยวค่อยเดินเอาไปให้ทีหลัง ไม่ทันเขาละอันนั้นนะ <laughs> ซื้อไอ้นั่นมาฝากลูกๆนะคะ FC มีปลาเผา1ตัวแล้วก็ แกงเขียวหวานนะคะแกงเขียวหวานกับอะไร3ถุงนี่แหละ เกือบเขาตลาดเลิกก่อนละเกือบไม่ทันแล้วก็ซื้ออาหารแมวมาด้วย
มาแล้วว่าเล็กน้อยนะ
มาแล้ว
เล็กใหญ่
อันนี้ทำไมท้องโตจังลูกฮะ
หลายค่ำแล้วนั่นนะ
ท้องจะแตกแล้ว อ้าวอ้าวอ้าวเห็นลูกมาแล้วนั่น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  จิ๋วเออจิ๋ว
นั่นเลยเอาไปให้มันกิน
น้องอันมาแล้วบ่ลูก
ครับ
นี่
เอาไปให้ตัวนั้นหน่อย
ตัวไหน
โอ้ยไปนอนอยู่
โอเคมามามา พี่หวายก็ให้กินซะหมดหรือยัง
ตัวนี้
โอ้ยพี่หวาย ดูพี่หวายรอนั่งรออันนี้ก็นั่งรอเป็นนั่นนี่นั่งแล้วนี่ ถ้ายืนไม่ให้กินนะคะ
อย่าไปญาติกัน ไปไหนแล้วกินเยอะแล้วนั้น กินแล้วตัวนั้นไม่ได้กินนะ
เอาไปให้เลย1ก้อน
พอ
นี่นะคะป้ามาแล้วกับข้าวเย็นเรามีอยู่3อย่าง เพิ่งมาถึงประ มาณ 2 ทุ่มกว่าๆถึงบ้านออกจากนู่นประมาณ 6 โมงเย็น ออกจากจำปาดงนะคะ นี่มี ปลามาฝากสามหนุ่มด้วยแวะตลาดใบพัดเขาเก็บแล้วค่ะ FC เหลือตัวสุดท้าย มีอะไรบ้าง อันนี้เป็นพวกเครื่องเคียงผักนะคะน้ำจิ้มมีสองแบบ ขนมจีน เดี๋ยวเอาจานมาใส่ แล้วก็มี แกงอะไรบ้าง กินกับข้าวสวยโอ้พะแนง
พะแนง มีปลาเผามีพะแนง
ปกติเพื่อนขายถุง50นะคะนี่เพื่อนเก็บแล้วเพื่อนก็เลยขาย3 ถุง 100นะคะ
คุ้มกว่านะ
เพื่อนว่าลดแล้วเอาเยอะไหมไม่ค่ะเอา3 ถุงพอ เกือบมาไม่ทัน อันนี้ เขียวหวานดู ถ้าพะแนงมันจะเป็นสีแดงๆตัวนี้พะแนงมีอยู่
ถ้วยเดี๋ยวมาครบแล้วบ่
ถ้วยยังไม่ครบเดี๋ยวไปเอาก่อนนี่อันนี้เป็นพะแนงนะคะ FC
เตรียมกับข้าว
กินได้ทั้งบ้านเลย กินข้าวแล้วค่อยอาบน้ำนอน มาแล้วมาแล้ว กินทั้ง3 อย่างเลยบ่นี้
กินเบิดเลยแล้ว
กินเลยแหละเนาะ
อาหารถุงหมดเลย
<laughs> อาหารถุง
อาหารแกะเขาว่า
อาหารถุง วันนี้เป็นคุณนายถุงพลาสติกเลย FC เอ้ย
เอาไปเอาจานไปตักข้าวไหม
ไม่ได้ทำกับข้าวนะคะกินแล้วก็นอนเพราะว่าลูกบอกว่าโทรบอกว่าแม่มาหรือยังซื้อกับข้าวด้วยนะแวะซื้อกับข้าวด้วยหุงข้าวรอแล้วก็เลยนี่เลยเอาแบบ
ไป
ผัดๆนะคะวันนี้อาหาร อันนี้คือยำนะคะ ยำหมูบ่พ่อ
ก็คือว่าอยากหมู
ยำหมูนี่แหละเพิ่นวาดแบบนี้แหละ3 ถุง 100มันก็พอซื้อนะ FC ป๊อดเยอะแท้เนาะเพิ่นก็ ปิดท้ายรายการแล้วเฮ้ย คนไม่มันหมดแล้วคนเนี่ย เกือบไม่ทัน ป๊าดยำหูหมู โอ้ยน่าอร่อยมาก
อากาศก็หนาวเนอะ
ถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน ไม่ได้จับฉลากเลยจ้ะวันนี้
เอาใส่ถุงนั่นนะ
นี่บอกแต่มันสะอาดอยู่ในถุง
สะอาดก็ใส่รถ
ใส่ไปก่อน ใส่ไปก่อน
อะไรอยู่นั่นนะ
อันนี้เหรอผักจ้าผักสดๆล้างให้เรียบร้อยแล้ว
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มก็นี่ไงมีสอง
แกะผสมกันเลยนะ
เขาให้ผสมกับอันนี้แหละ จานเอามาเด้อเด็กๆเด้อจาน
พรุ่งนี้ค่อยแต่งอ่ะนี่
โอเค เดี๋ยวแกะก่อน ถึงบ้านประมาณ2 ทุ่มกว่า
2 ทุ่ม 40คุณเหรอ
นั่นแหละ ก็พอดีทานข้าวแล้วก็ นี่นะคะ FC มากินข้าวด้วยกันค่ะ กินข้าวแล้วก็อาบน้ำพักผ่อนนะคะ
เป็นคนไทยด้วยวันนี้
เป็นคนไทยพ่อนิ่มบอกนี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก FC ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะคะ ก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ